บายดีครับ มาฉากนี้ สีมาตำบักฮุงกับ ใส่กับกุ้งโคโยตี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยครับน้ำปลาแดกลงไป อ่ะ บรรยากาศวันนี้เข้ามา ทำอะไรเว็บเรามาทำอะไร
มาหาปลานะครับหาหอยเชอรี่ครับ
หาปลาหาหอยเชอรี่
ชมรม
อ่า กับตำฮุง ตำบักฮุงใส่ กินกับบักหอยนะครับจี้หอยครับ ลงไปเลย
ได้สามตัวแล้วปลา
วันนี้ผมมาเป็นตากล้องให้เขานะครับ
<laughs> กับบรรยากาศ ของทุ่งครับ อ่ะ โจะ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  ฝีมือ คุณครูบุญตาสารคาม คาดว่าจะอร่อยนะครับ เนี่ยใส่ลงไปเลยมะเขือเทศ
ตัวละปลา
ไม่มันอยู่โรงเรียนไม่ดอย
โอ้นั่นปลาบ่อนั่นยีนปลาน้ำ
ของแซ่บของแซ่บ เคยหอย
ไป
ใส่ลงไป
เขากล้องเขากล้องเขากล้องไป
อุ้ยเยอะทุกอย่างหมด ไปด้วยไปด้วย
มกเลย
ดิ
นี่ นี่ ตามลงไป
ดำเลยเฮ้
เก็บแบ่ง
เชฟแม็กตรงนี้ มาเลยครับ คาดว่าจะอร่อยใส่ลงไป ใส่ลงไป
หลายๆแซ่บหลายครับผม
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็โยนทิ้งไป นี่ กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็โยนทิ้ง
กินได้ก็มันกิน
หากินได้ครับว่าหิว
สุดยอดครับมันนี่ เนี่ยกับตำบักหุ่งหกไง กับกุ้งโคโยตี้
มึงคือตีมตรงนี้เลย
ไปจี้หอยไหมจี้หอยดิ
กุ้งโคโยตี้
แต่มึงดูหอย
กุ้งเป็นๆนะ
ไปจี้หอยดี
ไม่ไปกี่หอยหอยไปกี่ไว้นะ
มีร่างคนนี้
ต่างกันมาครับ
กินชัวดิ
โอ้ย มันเลย
มันเลี้ยงหาเลยปะ
อืม
กูต้องให้ แซ่บไปเด้นี่
อืม
ๆอืม
เดี๋ยว
อือหือ
เอา ใส่เบอร์เลยเพิ่มความหวาน
หิวแล้วครับ หิวแล้วครู
มาเบิ้งมาเบิ้งเอามาเบิ้ง มาเบิ้งสีสีสัน
นี่นะครับ
เบิ้งสีสันครับเนี่ย
นี่นะครับ
ตัดอีกแล้ว
ปลาตีเป็นแล้ว
ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้เบสครับปาร์ตี้
ข้างใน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 
ไปไปไปตามห้องนี่พอไปได้ปลา
เบส
ข้างในข้างใน เอาดิเอาดิ
นี่ นี่ ตำบักหุ่งกับตำปลากับติดเบ็ด เอา มาทายสีสันให้เป็นมั้งนี่ สูงออกไป
นี่ครับ
เนี่ย
อร่อยนะครับ
อ่ะลองมึงซีมึงกันนะ
แก้วแก้ว
จีจีเลยไม่ในโคนี่
เอาไปจีเลย
จีเลยนะ คือต้องเอาว่า
ตากล้องหิวแล้วครับตอนนี้ตากล้องหิวแล้ว
สุดยอด โอเค เนาะ ได้ตำบักหุ่งเฮา
อร่อยครับ
แซ่บปะ <laughs> เสือหิวจาก ทีมงานแบกิวแม่ง พักเลยเด็ด ข้าวเหนียว
ยังไม่จัง ไปกูได้กินคนนี้
จี้บอกหอยครับ จี้บอกหอยกินกับปลาหมูหุ้งความ เอาบอกกุ้งมาใส่
กูในความไม่มัก
เอากุ้งมาเทใส่เลย
จะคอยสอนมามันก็เลยนะ
เป็นไงเบ๊บแซ่บปะ
เลยครับ
เนี่ย
สุดยอดครับครูแม็กเนี่ย
สูตร มีอะไรก็ใส่ลงไป อ่ะเอากุ้งมา นี่ได้กุ้ง นี่อ่ะ
ความ
ใส่ลงเลย ใส่ลงไป
เรียบร้อยโอ้เต้นแล้วเต้นใจไปแล้ว
เอ้ ย กุ้งโคโยตี้
เอ้ย
อย่างละ
โอ้โห
นี่อ่ะ
นี่จับยัก
คำนี้ไปเลย กุ้งโคโยตี้เราบ่ต้องเป็นคนเนี่ยมันเป็นโคโยตี้แหละ อืม
จับ
หวานจ้วย <laughs> หวานจ้วย นี่ครับกับบรรยากาศ ชิวๆนะฮะ กับการใส่ชีวิตแบบ ราบรื่น เรียบง่าย โอ้ตำบักหุ่งกระแซ่บ ผมจะรสใส่ซองหนึ่งมัน
โคตรเผ็ดเลย
นี่แหละเผ็ดๆเนี่ย พอดี
กูไม่ด้วย เดี๋ยวกูมามามา
เอาปลา เอาปลาเมื่อกี้นะ
ว่าเปียวมาเสียบไป
หาทองก่อนใส่
ต้องทำแล้ว
นี่คือปลาผลงาน
ได้เวลาย่าง
ได้สามตัวนี่เป็นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีครับ
ดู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 
เนี่ย
จุดจอดครับพี่น้อง
ฮะ ค้างเลย เฮ้ย
โอเคสุดยอด
สองอันมือเนี่ย
ย่างปลาจี้หอยกับตำบักหุ่ง
แล้วมันหมุนมันหมุนแค่ฝั่งเดียวหรอ
สูงๆเออโอเค สุขีมันเสมอมันเครือเก่าเอ้า ลงขี่นี่แหละ เออนั่นแหละ บอกไม้ก็สุกเลยเนี่ย
แล้ว
ชิมดูเลย
ชิมอะไรหรอกกู
บรรยากาศ ท้องทุ่งอีสานเขามีคนรับอ้าวไม่ใช่ นี่
อือหือ
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ส้มตำกระแซบบักหอยกระแซบ
เขาเนี่ยมันเขาเจ้าเนี่ยเด้อ
นี่อ่ะ มาเบิ่งปลา เป็นไงปลา นี่อ่ะ
แล้วไปสั่งกุ้งเลยเนี่ย
เอาอีก
น้ำรู้ได้ไงเมื่อกี้เนี่ยดึงว่าเบาเลยมึง
งาห่ากันมึง
มีหัวขี่พ่อ
นี่
ตาก้อนตาก้อน
เอาตาออก
โอ้ย
กินมากู
อยากกินสาย
<laughs> กินข้าวยังไง <laughs> แจ๋ว แน่นอน
มีดมีดไม่อยู่ห้า
เนี่ยโอ้โหแน่นๆเลย ตาออก
หวัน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  โอ้
เกือบครับ
โอ้หวันแต่พี่น้อง
มือบางเลย
จาน
เอาจานนี้ก็ได้วะนี่ เอานี้กัน
จีนลงไป กุยข้ามยังไง
โอ้ยครับโอ้ย
ช่วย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 
บงเข้าไป เนี่ย สุดยอด
โอ้เดี๋ยวมันเร็วยังวะมันสุ่มใส่ไปนะ
กินเข้าไป ที่บ่ได้แสบท้อง
ใต้ท้อง ใส่ตาออกตัวขี่กินขี่นะ
เออนั่นแหละขี่ขมๆขี่ธรรมชาติจัดเลย คุยตอนนี้ไง
ตาลงนะ เอาเรามาสวดเลย
เคยกินไหมแบบนี้
เอาหามากินหนึ่ง
โอ้
กินบ่อยนะ
นู่นน่ะในบ่อน่ะ
เนี่ยบอก
ชีวิตในกองไฟ
เอาตาออกไงวะ
ชิมดู ลงต่ออีกตัว
เสียบหลาย มา
อย่าเพิ่ง หาตัวที่มันอยู่ใกล้ไฟนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ น้ำน้องนี่นี่
นั่นแหละสุกแล้วจัดการเลย
โอ้ย แสบอีหลี
อาหารนี่ ระดับภัตตาคารก็บ่มีเลยแบบนี้
อืม
ภัตตาคารเนี่ยหากินไม่ได้เลยเนี่ย นอกจาก
ในป่า
ในป่า
ในข้าว
เนี่ยโอ้โห กินเข้าไปทำไงเลย
รอหาแซ่บไปหลีครับ
หันหน้ามา มอด
อืม
มุม ใส่เขาเข้ามาไง
ขาดเด้อครับเดี๋ยวไม่ได้กินน่ะ
เนี่ย <laughs> สุดยอด นี่ตอนนี้เท่าไหร่บ่ายสาม
ยัง ตำรวจมากำลังบ่ายสอง
บ่ายสอง
ตอนเจ้าโมงแล้วครูตอนนี้
ตอนนี้ไม่แน่ใจนะ
สิบสี่เลยสิบสี่ครึ่ง
บ่ายสองอ่ะ แบกิวสามคน
เฮ็ดว่ะ
น้ำโค้กหมดแล้ว มีน้ำกินไหมทีเนี้ย
เดี๋ยวไปสอนกุ้งมาตกเบ็ดได้เลย
เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวมาหน้ามาดิ
ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ เดี๋ยวขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับ สีไปเฮ็ดอิหยังนะครับ มื้อนี้เฮามา หาบักหอยตำบักหุ่ง กุ้งเต้นโคโยตี้ กับสามทหารเสือแบกิว โอเคครับ สวัสดีครับ